สวัสดีครับคุณกำลังรับชมkoongunt Channel นะวันนี้ อยู่กับคุณกันกันนะ สวัสดีครับคุณกัน
สวัสดีครับ
โอเค เราก็เนื่องจากไม่ได้อัดคลิปกันเนิ่นนานโคตรโคตรนะครับ อ่า เนื่องจากแคมเซียหายไปเลยต้องอัดกับแคปโอเค แต่ตอนนี้ผมจะมาเล่น world เดียวกับ world เอ้ยเล่น single player นะครับ โอเค แล้วก็คุณกันก็ดูคลิปไปใช่ไหม
ใช่แล้วครับ
โอเค นี่คือชื่อ skin ผมนะ การจะพูดปกติไหม
ก็ปกตินะ
เอาไม่ปกตินะ โอเค เรามาสร้างโลกกันเลย ถ้าคลิปแหลกไปก็ขออภัยด้วยนะฮะ เนื่องจากลงทุนโคตรนะฮะในคลิปแรกโคตรๆเลยนะใน YouTube เอ้ย คลิปที่สองนะ โอเค เครียดแม่ง รอแป๊บนึงนะ โอ้ยแหลกจุงเบย
ที่จริงผมก็อยากเล่นด้วยนะครับ
ถ้าแหลกก็ขอ
แต่ขี้เกียจเล่น เล่นทั้งวันแล้ว
ใช่ ถ้าเล่นเซิร์ฟก็แหลกตายหาแน่ นี่แค่ single player นะแหลกตายหา โอเค เราจะมา เริ่มเล่นรีบๆเล่นกันนะฮะ เนื่องจากเวลาไม่พอ ต้องลงคลิปเร็วๆ เพราะว่า โอ้ยแหลกจุง เนี่ยครับ แค่นี้ก็โคตรแหลกแล้วฮะ โอ้ดูครับจะค้างแล้วฮะโอ้โหโอ้ยโอ้ย skin ไม่โหลดอีกสร้างแม่ง รอแป๊บนึงเดี๋ยวมันก็โหลดแล้ว ดีนะเนี่ยที่ผมปรับเป็นในนั้นอยู่ช็อตโคตรสัตว์ แล้วคุณกัน คุณกันครับ
ครับ
อย่างเงียบ
ครับ
อย่างเงียบครับ อย่างเงียบ เดี๋ยวคนดูไม่มีความ โอเค ผมจะมา ถ้าเกิดมีคำถามอะไรก็ ถ้าถามว่าผมกับคุณกันพบกันได้ยังไงก็เนื่องจากคุณโจก็แล้วกันใช่ไหมคุณ จี เอ็ม Gamer ฮัลโหล การ
ครับ
ไม่พูดเลยเหรอ ว่าเจอกันได้ยังไง
อืม เนื่องจากคุณ จี เอฟ Gamer
คุยกับกันแล้วชวนผมเข้ากลุ่ม ผมก็เลยไปเจอกัน ก็เลยแอดเข้าไปแล้วกันก็รับ
เจอกันใน เจอกันในเซิร์ฟสกายบ็อก
ด้วย ตอนเล่นเซิร์ฟสกายบ็อกก็แหละครับ แล้วก็จะไม่ทำอะไรมากนะ ครั้งนี้เป็นโคตรลงทุนเลยครับ เดี๋ยวพอคลิปนี้จบผมก็ลบลบคลิปนั้นออก แล้วพอผมลงคลิปเสร็จนะฮะ โอเค เราแค่ตั้งหลักฐานก่อนก็พอครับ ไม่ต้องมีหงหาอะไรมากครับ วางวางแม่ง แค่นี้ก็แหลกตายหาแล้วครับ อุ้ย เราจะไม่สนเรื่องการตัดไม้นะ เราชอบบูอยู่แล้ว โอ้ กูว่าคอมกู เอา นี่คือการเอาคลิปแล้วก็ในคืนแรก แล้วมั้ง ไม่คืนแรกอ่ะ มัน มันไม่เชิงคืนแรกอ่ะ กันอย่างเงียบดิ
ครับ
ดูอะไรอยู่อ่ะ ลุงพี่เหรอ
การเจฟฟอโต้วีครับผม
อ๋อ พูดธรรมดาก็ได้ไม่ต้องเกรงใจ โอ้ เดี๋ยวพอเรานี้ลงคลิปเสร็จเราก็จะไปแชร์ลง Facebook โอเค
อืม
แค่นี้ก็คงพอแล้วนะครับ จนกว่าไม้จะหมดผมก็จบคลิปด้วยแล้ว ไม้หมดก็คือจบคลิป
ผม
ไม้ไม่หมดก็คือยังไม่จบ
ผมค่อยรอเล่นในเซิร์ฟ
โอ้ยแหลกกระตุกโคตร
ผมค่อยรอเล่นในเซิร์ฟ
นี่ไงครับผมถึงไม่ชอบอัดกับแคมตาเซียนะ เอ้ยไม่ใช่ อัดกับอันเนี้ยแบบมันแหลกโคตรเลยครับ โอเค ไม้หมดแล้ว บ๊ายบาย